สวัสดีครับ สวัสดี เอฟซี
สวัสดีครับ
นักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ ผมป้อมมานอมนะครับ ตอนนี้อยู่สถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนนะครับ ตอนนี้อยู่กับป๋าสมุทรและก็พี่กมลดอกจันและก็พี่รปภนะครับ ผู้เสียหายนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ปะพิชัยบุญมารัตน์
ป๋าพิชัยบุญมารัตน์นะครับ วันนี้เราก็พานะครับผู้เสียหายนะครับ มาร้องเรียนผ่านทางศาลนะครับ ก็เห็นพวกเรานะครับ นักรบด่านเถื่อนอยู่ที่ศาลพอดี วันนั้นเรามาอะไรครับป๋า
มาคดีผม
มาคดีป๋า
เออ ก็จบไปแล้วแหละยกฟ้องไปแล้ว
ก็ ก็วันสืบใช่ไหมวันนั้นเออยังไม่สืบยังไม่สืบเนาะ
เออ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 สืบสิ
เป็นวัน
วันนั้นสืบเลยครับ
สืบไหม
สืบแล้ววันนี้ตัดสินเมื่อวานตัดสิน
อ่า อ่า
เออตัดสินยกฟ้องไปแล้ว
เราก็รวบใส่กันเลยก็คือวันนี้นะครับ เรามาที่เห็นผมนะครับ มา สถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนนะครับ ก็คือมา ร้องเรียนก็ถือว่าร้องเรียนนะ เพราะว่าคดีไม่คืบ เพราะว่า
ปีหกหนึ่ง
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งพี่รปภเขาอุบัติเหตุนะครับ ชนอยู่ตรงไหนครับ
หน้าศาลครับ
อยู่หน้าศาล
หน้าศาลธนบุรีบอกเลยหน้าศาลธนบุรีประตูทางเข้า
เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
แท็กซี่ชนรถเก๋งทนายเสียหลักมาหาครับ
เหตุเกิดตั้งแต่
วันที่สามธันวาปีหกหนึ่งครับ สามธันวาคมปีหกหนึ่ง
นับได้ก็ประมาณสี่ปี
ครับผมสี่ปี
ประมาณเกือบสี่ปีไหมสี่ปีเนาะ
สี่ปีครับ
อ่าสี่ปี แล้วก็ บาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็ขาหักขาหักครับขาหักขาซ้ายหักสามท่อนครับ
ดูนะครับ
กระดูกไม่ต่อกัน ก็ต้องคดีไม่คืบหน้าก็เลยพอดีเจอให้ พามาติดต่อตามคดีครับ
รู้สึกยังไงครับที่เห็นพวกผมเนี่ยมามาช่วยเข้ามาช่วย
รู้สึกดีใจมากครับ ที่มาช่วยแล้วเดินมาผมไม่เคยมาติดต่อแล้วไม่คืบหน้าเลยทำอะไรไม่ได้แต่ทางหน่วยงานนี้มาช่วยแล้วก็
ไม่คืบเลย
ไวครับ ผู้กำกับรับปากช่วยครับ
เมื่อกี้นี้ผู้ผู้กำกับนะครับ
ครับ
ก็รับปากไปแล้ว
ครับ
ว่าจะ
ตามคดีให้เร็วที่สุด
ติดตามคดีให้เร็วที่สุด ว่าใครเป็นเจ้าของคดีใครเป็นเจ้าของคดีครับคดีนี้
สารวัตรกิติศักดิ์
สวัสดีศักดิ์เนาะ
ครับนามสกุลจำไม่ได้นะครับ
ครับ อ่าก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าท่านผู้กำกับนะครับ ถือว่าท่านนะครับมี วิสัยทัศน์เนี่ยกว้างมาก เพราะว่าท่าน ก็พูดจาดีเนาะตลอดใช่ไหม
ครับดีดีมากครับดีมากดีมากเลยครับ
ตอนที่ท่าน ดำรงดำรงตำแหน่งนะอยู่ที่สน.นี้คือเหตุการณ์เนี่ยท่านยังไม่ย้ายเข้ามา
ยังครับใช่ครับยังไม่ย้ายมาครับ
ใช่ไหม จำได้ไหมตอนนั้นผู้กำกับใครที่จำไม่ได้เนาะแต่ท่านก็
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับ
พิพิชิตมั้งอาจจะพลาดนะชื่อ <laughs> ชื่อท่านเรียกยากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับที่ ตามคดีให้นะครับ ของพี่รปภนะครับ ที่อยู่ศาล
ธนบุรี
ธนบุรี ก็ เราก็จะติดตามให้อีกส่วนหนึ่งเราก็ไม่ปล่อยนะครับอยากให้พี่ได้รับเยียวยาบ้างนะครับเพราะว่า ไม่มีเงินใช่ไหม
ครับครับไม่มีอะไรตั้งแต่ทำงานหยุดผ่าสามครั้งแล้ว หยุดงานทีละแปดเดือนแปดเดือนไม่มีเงิน <laughs> ครับลำบากมากเลยครับ
อืม ลำบากครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ พี่รปภเรานะครับเมื่อกี้นี้เหตุการณ์นะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับพี่กมลที่อยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเพราะว่ามีจราจรนายหนึ่งนะครับมาถ่ายรถผมนะครับ ถ่ายรถผมเพื่ออะไรนะครับรู้ว่าป้อมประนอมนะครับกับทีมงานนักรบด่านเถื่อนลงพื้นที่นะครับ อ่ะผมไม่ได้บอกว่าหาเรื่องนะ ให้ท่านไปไปคิดเอานะ ท่านทำไมไม่ไปถ่ายคันอื่นนะครับท่านมาถ่ายทำไมคันผมนะครับผมไว้รอนะครับพี่คนพิการนะครับเห็นว่าผมมาจอดใช่ไหม
ครับ
อ่ะมันเป็นทางคนพิการนะครับอันนี้อันนี้พี่พิการจริงๆนะครับเนี่ยนายท่านนี้ไหมมาถ่ายใช่ไหมท่านมาถ่ายรถผมใช่ไหม
อะไร
ใช่ไหมใช่ไหม ถ่ายรถผมใช่ไหม
ผมจะถ่ายอะไรมันก็เรื่องของผม
อ้าวถ่ายอะไรก็เรื่องของคุณ
อยู่ในสอนอผมจะถ่ายอะไรก็ได้
เออ คุณไม่ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับท่านท่านนะ
แล้วผมถ่ายอะไรคุณ แล้วผมไปถ่ายอะไรคุณคุณรู้ได้ไงว่าผมถ่ายอะไรคุณ แล้วผมถ่ายอะไรล่ะ
เอาใครถ่ายใครถ่าย
รถตั้งกี่คันแล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมถ่ายรถคุณ
เมื่อกี้คน
แล้วแล้วผมถ่ายอะไรอ่ะมันสอนอผมจะถ่ายอะไรก็ได้เนี่ยพระบรมฉายาลักษณ์ป้ายสอนอ
หก หกหกอะไร
ถ่ายอันนี้ผมไม่ถาม
แล้วคุณต้องการอะไรจากผมเนี่ยคุณหาเรื่องผมหรือไง
เอ้าถามว่าหาเรื่องเหรอ
เอาก็ผมบอกผมไม่ได้ถ่ายแล้วคุณไม่เชื่อผมเหรอ
ทำไมไม่ถ่ายแล้วแล้วแล้วใครเป็นพยานใครใครคนเห็น
เมื่อกี้เห็นถ่ายอยู่ตรงนี้
น่า
อ้าวแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นให้ผมถ่ายไหมแล้วคุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
เอาคุณต้องการอะไร
ผมจะไปทำงานได้หรือยังครับ
ทำก็แล้วแต่ท่านเราเราขอสอบถามไม่ไม่
ผมจะออกไปทำงานแล้วคุณก็ ก็คุณก็มาเดิน
คุณเป็นตำรวจเนี่ยประชาชนเขาสอบถามไม่ได้เหรอครับ
ผมขออนุญาตผมถ่ายรูปสอนอผมต้องทำต้องขออนุญาตคุณเหรอ
ถามดิ ไม่ก็
ผมต้องถ่ายรูปรายงานรายงานผลการปฏิบัติผมเนี่ย
อันนั้นไม่ได้ว่าอันนั้นไม่ได้ว่าก็เรื่องของท่านใช่ไหม
ฮะ เออผมผมจะไปทำงาน
อืม
แต่ก็ไม่ต้องมาถ่ายรถ
แล้วนะครับ พวกผมบอกผมไม่ได้ถ่ายคุณไง แล้วคุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
ก็สอบถามเฉย
เออก็สอบถามนี่
อ่า
ถ้าไม่ได้ถ่ายก็
ก็ผมบอกไม่ได้ถ่ายจบหรือยังล่ะ
เออถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร
เออ
เออถ้าแต่
ก็ผมบอกไม่ได้ถ่ายจบไหม
อ่า
ผมจะไปทำงานแล้วได้ยัง
ก็แล้วก็เชิญไปครับ
ก็แล้วแต่ท่านท่านไปทำก็ทำเราขอสอบถามเพราะว่าท่านเป็นตำรวจเราก็สอบถามว่าท่าน
ครับผม อ่าเราจบหรือยังเนี่ยเราจบหรือยังผมบอกผมไม่ได้ถ่ายคุณ
ท่านถ่ายหรือไม่
อ่าไม่
ผมอยู่ในสอนอผมจะถ่ายอะไรผมต้องไปขออนุญาตคุณเหรอ
อืม
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว
ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับ
แต่ว่าอย่ามาถ่ายรถพวกผม
ไม่ไม่ต้อง
แต่เมื่อกี้ปีเขามาทำไมจะถ่ายไม่ได้เหรอครับ
ถ่ายไม่ได้ต้องขออนุญาตก่อนดิถ้าเกิดไปทำไม่ดีแล้ว
อ้าว รถจอดในสอนอผมสามารถถ่ายด้วยทุกคันผมต้องรายงานผู้บัญชาให้ทราบ
อย่างนั้น
อืม
แต่รถแถวนี้เหม็น
ใช่ไหม
เพราะว่า
ครับผม
ขี้ไงไม่รู้เนี่ย
อืม
เหม็นขี้ดิขี้มันไหลมาเนี่ย
รถ
เหม็นขี้อยู่แถวนี้
รถ
ขี้มันไหลมาเนี่ยท่อแตกเนี่ย
รถเขามาส่งผู้พิการ
อืมเออมาส่งบริการ
อ่ะก็ก็ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับคุณเนี่ยคุณมายุ่งกับผมเอง
เอายุ่งอะไรอ่ะ
คุณมาถามผมเองเนี่ยผมก็ตอบ
ไปถ้าจะพูดแบบนี้ไปหา
เออ
อ่ะผมก็ตอบ
ผู้กลับไป ไปพาผู้กลับไป
อะไร แล้วผมจะไปหาอะไรผมบอกผมจะไปทำงานคุณจะมาเหนี่ยวรั้งอะไรผมเนี่ย
ไม่ก็ไปก็ไปดิไปก็ไปไปก็ไป
ผมจะออกไปทำงานเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเรียกผมเข้าไปข้างในอยู่เนี่ย
เออไปเชิญเชิญเชิญ เดี๋ยวเอา
เอาให้ดี เอาให้ดี
ไปไปเถอะไปเถอะทำงาน
เอาให้ดีนะ
ไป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 เอาดีเอาดีแล้วไป
อ่างั้นผมขออนุญาตคุณไปทำงานนะ
อ่าเชิญเชิญ
เอาเชิญเชิญเชิญ
ผมโบกผมโบกรถอยู่ปากซอยนะครับ
เออ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับคุณคุณทำเรื่องของคุณ
เอาไปไปไป เออ
ผมทำเรื่องของผม
เออใช่
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
เออ เออ
นะครับ
เออ เอา <laughs>
เอาหัวเราะหัวเราะ
เอา ดูนะครับดูนะครับ
เหมือนกันคุณต้อง
น่าภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับสน.บางขุนเทียนนะครับดูนะครับเรามาสอบถามนะครับว่าท่านถ่ายทำไมหรืออะไรแค่มาสอบถามนะครับ
อารมณ์ด้วยนะแค่สอบถามเฉยๆอ่ะ
เออ ดูอารมณ์ของท่านดิครับโอ้โห สุดยอดนะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ
ลุงน้องท่านนี้
เออลูกน้องของท่านนะโอ้โหดีมากๆเลยครับการบริการเนี่ยโคตรดีเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะดีมากๆครับ เออดีมากๆนะครับแต่ขอชื่นชมนะครับผู้กำกับนะครับที่ผมไปหาท่านเมื่อกี้เนี่ยท่านพูดดีมาก
ก็ดีผู้กำกับก็ดีมากเลย
อ่า ท่านพูดดีมาก แต่ดูลูกน้องของท่านนี่ผมไม่ได้บอกว่าลูกน้องท่านไม่ดีนะลูกน้องท่านดีเออ ดีมากๆอืม ท่านมาถ่าย ผมจะมาส่งคนพิการนะครับ ก็คือพี่นะครับที่มาร้องเรียนพวกเราผมจะไปส่งพี่เขานะครับมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เออ แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะถามนะครับเพราะว่าพี่กมลเห็นว่าเออเขามาถ่ายใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออคุณก็ตอบมาตรงๆเลยว่าคุณถ่ายถ่ายไปเพื่ออะไร อ่าหรือรู้ว่าพวกเราเป็นนักรบด่านเถื่อน อ่ามาถ่ายคุณทำไมคุณไม่เดินด่าถ่ายคันอื่นใช่ไหม
คุณบอกว่าคุณบอกว่าไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร
อ่า
ใช่ไหม
คุณไม่ถ่ายคุณไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่าอ่า
คุณบอกว่าคุณไม่ได้ถ่ายเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เราไม่ได้ว่าอะไรเราไม่ไปด่าคุณแต่เราอยากถามเฉยๆว่าคุณมาถ่ายทำไมเออ ดูดิดูดูที่การตอบประชาชนนะครับดูดูสิ ผิดจากนายนะครับของท่านนะครับพูดจาดีมากครับ ก็ฝากนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการปฏิบัติหน้าที่ของ ลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ การที่ประชาชนสอบถามเนี่ยท่านควรที่จะใส่อารมณ์แบบนี้ไหม อ่า
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
มันต้องแนะนำหรือต้อง
อ่า
บอกพวกเราพวกเราประชาชน
ตอบแบบ
อืม
น้ำเสียงครับน้ำเสียงอ่ะน้ำเสียง
ออกอาการด้วยออกอาการด้วย
อ่าออกอาการผมไม่ได้บอกว่าออกอาการยังไงนะ น้ำเสียงของท่านอ่ะ ใครๆก็รู้นะครับ ใช่ไหมป๋า
เออ
เออ อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผม อ่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ศาลธนบุรีก็ยกฟ้องป๋าสมุทรเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี อ่าพนักงานสอบสวนท่านหนึ่งนะครับสน.
อ่าหลักสอง
หลักสอง อ่ายื่นฟ้องโดยส่วนตัวยื่นฟ้องโดยส่วนตัว
อืม
เมื่อวานนี้ศาลก็
ยกของ
ยกฟ้องเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ผมก็มาคัดกับป๋าสมุทรนะครับส่งให้รายงาน กับพี่กมลนะครับส่งให้ป๋าเกรียงไกรแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเราก็ฟาดคืนนะครับเป็นธรรมดาเราไม่ปล่อยไว้นะครับกับเจ้าหน้าที่ที่ อ่ะมาทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าผิดศาลคงจะไม่ยกใช่ไหม
ครับ
เออ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายของเรานะครับขอบคุณนะครับทีมพรรคใหม่นะครับทนายวุฒินะครับ และป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนและอาจารย์ทุกท่านนะครับอาจารย์อิด
อิดเออ ป๋า
ขอบคุณมากๆกับ
ขอบคุณป๋าธรรมรัตน์ด้วยครับ
ป๋าธรรมรัตน์ที่ไม่ได้ประกันตัวนะครับอันนี้อันนี้สำคัญมากๆเตรียมเงินไว้อย่างดีเพื่อจะมาประกันตัวนะครับป๋าสมุทร
เตรียมเงินไว้อย่างดีเลย
โอเคครับท่านผู้ชมผมก็ขอกราบลาเดี๋ยวไปส่งพี่ รปภของเรานะครับที่มาร้องเรียนผ่านนักรบด่านเถื่อนเรานะครับถึงจะอยู่แถว ใกล้ๆกับบัลลังก์นะครับ พวกเรานะครับ เป็นแค่ กลุ่มเล็กๆนะครับก็สามารถมาร้องเรียนได้ครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณที่ติดตามผมป้อมมานอมนะครับและปาสมุทรและพี่กมลดอกจันนะครับผมก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ